กับรอก TAMAYA MUGEN นะครับ ที เอ หกพันห้าร้อย เวอร์ชันใหม่ หมุนขวาถามเข้ามาว่าตอนนี้เหลือสีอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้จะมี สาม สีนะครับ สีทอง สีแดง แล้วก็สีเขียว ตัวนี้หมุนขวานะครับ เรียกได้ว่าสีสันสวยงามมากนะครับ โทนจะดุๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเฟรมนะครับ เฟรมกลางเนี่ยเป็นสีดำ แล้วโทนเฉดสีที่ทำออกมาสำหรับ side plate ด้านข้าง ดูดุจริงๆ นี่สีทองส้มนะครับ อาจจะเป็นทองส้มๆหน่อย หรือว่าจะเป็นสีแดงดุดุเข้มๆ รวมทั้งสีเขียวครับ ตัวนี้เสียงรอกลั่นมาก ไปอยู่ตามอ่างตามบ่อเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าลั่น ตื่นกันทั้งอ่าง ลั่นกันทั้งบ่อนะครับสำหรับตัว TAMAYA MUGEN เวอร์ชันสอง ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ลูกปืนหกบวกหนึ่ง รอบ ห้าจุดสาม กำลังเบรก สิบ กิโลนะครับ น้ำหนักตัวรอก สามร้อยสิบ กรัม ถือว่าครอบคลุมครบเลยนะครับ เล่นได้ทั้งงานน้ำจืด งานน้ำเค็ม สนใจสั่งซื้อทักตี๋น้อยตกปลาได้เลยครับ